สวัสดีค่ะ พบกับเต้งหนาว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเรามาที่ทุเรียนสวนคุณยายกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ เราจะมากินบุฟเฟ่ทุเรียนรวมสายพันธุ์โบราณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะได้กินสายพันธุ์อะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนโบราณเนาะ สายพันธุ์โบราณนะ รวมสายพันธุ์ วันนี้เรามาเจอมีเม็ดในยายปางนะคะ ยังไม่เคยทานนะคะอันนี้ เดี๋ยวลองดูเนื้อ นี่พรีเมียมมากๆนะคะ เป็นทุเรียนพรีเมียมมากๆเลยนะคะ พวงมณีนะคะ พวงมณีปีที่แล้วได้กินอยู่เนาะ คุ้นๆว่าได้กินนะ แล้วก็หมอนทอง จะบอกว่าที่นี่หมอนทองอร่อยมากทุกคนดูดิ หมอนทองพรีเมียมมากนะคะ แล้วก็วันนี้ได้กินอันนี้ค่ะ นวลทองจันทร์นะคะ นวลทองจันทร์นี่สวยอย่างนี้เลย สีเหลืองทองนะ แล้วก็มีหลงลับแล หลงลับแลก็ครั้งแรกนะ ยังไม่เคยทาน เนื้อสวยมากนะแล้วก็จะมีในส่วนของก้านยาวปีที่แล้วได้ทานแล้วก้านยาวนะคะ จริงๆในหน้าร้านเนาะก็มีอีกหลายสายพันธุ์เลย เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดู วันนี้ได้กินเยอะมากทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ คน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ อันนี้เป็นเม็ดในยายปางนะคะ ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกของชีวิตแหละ <laughs> โอ้ยดูดิสวยมาก ว้าว โอ้โหทุกคนดูนี่แบบมันดีมากอะดูดิอืมอืม มัน หวานน้อยมัน อืม รู้สึกว่ามันมาก อร่อยอ่ะ ไม่หวานมากนะ นี่เดี๋ยวลองตัวนี้หลงลับแลยังไม่เคยกิน อันที่สองนะ หลงลับแลนะ ขออนุญาตแกะ ใช่ เดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายอาหารต่อ อันนี้หลงลับแลนะคะทุกคนดูดิสวยมาก อืม อืม อร่อยทำไมมันหอมอย่างเงี้ย หอมมากอ่ะ แล้วก็เนื้อเยอะมากทุกคน อุ้ยดีอ่ะ ชอบอันเนี้ย กลิ่นคล้ายๆชะนีไข่เหมือนกันนะ แต่ว่า คือเนื้อเยอะมากทุกคน อือหือ ดูดิ เนื้ออย่างเยอะเลย อย่างหนา เม็ดอยู่ตรงนี้ อร่อย อันนี้มีความหวานเพิ่มขึ้นมานะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาทานต่อนะ เราลองชิมตัวนี้ นวลทองจันทร์นะ นี่นวลจริงๆนะ เหลืองด้วย นวลแล้วก็ทองนะ สีทองมาก โอ้โห สุดยอดแล้ว นวลทองจันทร์ค่ะ สวยมาก จะลองทานดู อืม ครีมมี่เนาะ เป็นครีมมี่ มันๆ ไม่หวานมาก หวานน้อยกว่าตัว หลงลับแลเมื่อกี้นะ ใครชอบแบบครีมมี่ก็ได้นะอันนี้อร่อยเหมือนกัน นวลทองจันทร์แบบแบบกินแล้วมันนวลอ่ะ อืม ละมุน
นวลและสีทอง
อืม สีทองด้วยใช่
สีเหลืองทอง
อร่อยมากทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนส่วนพวงมณีก้านยาวเนี่ยเราเคยทานให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็หมอนทองเนาะ แล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้มันมีอาหารเนาะมาเสิร์ฟนะคะ ในชุดของบุฟเฟ่นะ เราก็จะมีพวกอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู นี่ สำหรับวันนี้จะมีเมนู หมูชมวงนะคะ แบบนี้เลยทุกคน นี
อาหารพื้นบ้าน
่น่าทานมาก แบบชิ้นใหญ่มากดูดิ โอ้โหอาหารพื้นบ้านเนาะของที่นี่นะ
อันนี้คือหมดแล้วขอเติมได้
อ่าหมดแล้วขอเติมได้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ แกงเขียวหวาน เนื้อทุเรียนเนาะ
ทุเรียน
คือแบบ พรีเมียมมากที่นี่ นี่เนื้อทุเรียนนะคะ อย่างนี้เลย ปีที่แล้วมาก็อร่อย แล้วก็มีในส่วนของไก่ทอดนะคะ แบบนี้
จะมียำอีกอย่างยังยังไม่มา
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมียำอีก โอเค เดี๋ยวมาทานกันค่ะทุกคน ไป แล้วก็ในส่วนของทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆ เดี๋ยวเราค่อยไปเติมอีกนะคะ เดี๋ยวทานตรงนี้ให้เสร็จก่อน โอเคค่ะ ทุกคนนี่เป็นอีกเมนูหนึ่งนะ อันนี้เป็นยำทุเรียนนะ โอ้โห ดูเนื้อทุเรียนดิ น่าทานมากเลยค่ะ นี่ ทานกับวิว อ่างน้ำเนาะ นี่สวนเขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก เป็นเราซื้อแพ็กเกจทุเรียน ในราคานะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ เป็นทุเรียนอ่าพรีเมียมนะคะ รวมสายพันธุ์โบราณนะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากนะคะ ถ้าทุกคนมาที่นี่
แต่ถ้าใครจะกินหมอนทองอย่างเดียวจะมีราคาเริ่มต้น
แนะนำ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืมแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าถ้าใครจะกินหมอนทองอย่างเดียว เป็นหมอนทองพรีเมียมเนาะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไป จองหรือว่าไปดูในเพจของทุเรียนสวนคุณยายได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนที่อยู่ในตู้นะคะ ตัวนี้เม็ดในยายปางเนาะที่เราทานเมื่อกี้ อันนี้มีโอฉีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเป็นสายพันธุ์มาเลยเนาะที่น้องเขาบอกนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีจันทบุรีสี่ด้วยนะคะ ยังไม่เคยทานเหมือนกัน แล้วก็มีจันทบุรีสิบนะคะ แล้วก็จันทบุรีเก้าค่ะ แล้วก็มี <coughs> สายพันธุ์ทองย้อยฉัดนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เคยทานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมอนทองนะคะ เยอะมากทุกคนดูดิ คุ้มมากอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหมาะกับคนที่อยากทานทุเรียนสายพันธุ์โบราณแบบพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถาดที่สองนะ ของเรา มีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะ วันนี้ก็ได้กินหลายสายพันธุ์อีกแล้ว อันนี้นะคะเป็นสายพันธุ์สาลิกานะคะ ดูดิ น่ารัก สีทองอ่ะ เล็กๆอ่ะ เป็นสายพันธุ์โบราณเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ จันทบุรีสิบนะคะ ก็จะมีการรวมสายพันธุ์เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีเนาะ เมื่อกี้ให้น้องเขาเล่าให้ฟังแล้ว จันทบุรีเก้าค่ะ นี่ ครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้อะไรคะ จันทบุรีสี่นะคะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็อันนี้นะคะ ทองย้อยฉัด อ่า สายพันธุ์โบราณค่ะ
มีชื่อไม่เคยได้ยิน
ยังไม่เคยได้ยินเนาะ เป็นทองเนาะ สีทองและทองย้อยฉัดนะคะ ทองกำลังแพงนะ <laughs> ตอนนี้ แล้วก็อันนี้นะ โอฉี เคยได้ยินไหมคะเพื่อนๆ อันนี้สายพันธุ์นี้เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์มาเลนะ ของโอฉี ชื่อเขา คล้ายๆกับมูซังคิงนะคะ แต่วันนี้มูซังคิงไม่ได้กินเพราะว่า อ่า ยังไม่สุกเมื่อกี้ถามน้องแล้ว เมื่อกี้ถ้าเรานับไม่ผิดไม่พลาดนะ หกสายพันธุ์แล้ว อันนับต่อนะคะ เจ็ดนะคะ แปด เก้า สิบ สิบแล้วนะ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสองสายพันธุ์ ทุกคนวันนี้ได้กิน สิบสอง สายพันธุ์น่ะ คือมันคุ้มมากนะคะ ดูดิ คือแบบบอกเลยว่าถ้าใครแบบทุเรียน lover อ่ะ เหมือนเราอ่ะ แนะนำให้มาที่นี่นะ ทุเรียนสวนคุณยายนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ
ถ้าอย่างจันเก้าใช่ไหมคะก็จะเป็นอ่าก้านยาวผสมกับหมอนทองค่ะ จันสี่เป็นชะนีผสมกับหมอนค่ะแล้วก็จันสิบเป็นชะนีผสมกับก้านยาวค่ะ
และสาลิกา
สาลิกามันจะเป็นสายพันธุ์ของมันอยู่แล้วค่ะเนื้อมันจะออกหวานมันแล้วก็มีเส้นเล็กน้อยค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมจันทบุรีเก้านะ เป็นสายพันธุ์ผสมระหว่างก้านยาวกับหมอนทองนะ ที่น้องบอกเมื่อกี้นะ จันทบุรีเก้านะคะ นี่อย่างนี้เลย อืม อือหือ คือมันมีกลิ่นของเอ่อ ทุเรียนหมอนทองอ่ะ แต่มันเป็นครีมมี่เหมือนก้านยาวทุกคนดูดิ เนื้อมันครีมมี่มาก นี่มันอร่อยว่ะ อืม อร่อยอ่ะ ประทับใจอ่ะอันเนี้ย ชอบมากเลย อือหือเฮ้ย อร่อยมาก อืม เราชิมตัวถัดไปนะ ตัวถัดไปเป็นโอฉีนะ อันนี้โอฉีเป็นสายพันธุ์ของมาเลอุ้ยสีเหลืองทองมากทุกคน ดูดิ อืม ลองชิมนะ อืม อืม อร่อย ครีมมี่ ทองมาก สีทอง หอมอะ อร่อยจังเลย ว่าแมลงวันก็อยากกินด้วย <laughs> อือหือ อันนี้ดี ชอบโอฉี โอฉีก็ชอบทุกคน ทำยังไงดีอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลย มีอะไรต้องชิมอีก ลองชิมสายพันธุ์สาลิกานะทุกคน น่ากินมากเลย อืม
ไม่แกะหรอก
อืม อือหือ คือมันจะ เรียกอะไร มันจะเป็นเหมือนเส้นอะมีเส้นๆอะ แล้วก็เป็นครีมมี่อะ อร่อยมันด้วย หวานมัน หอมมาก อืม เป็นสายพันธุ์โบราณที่หากินยากเนาะ ที่สำคัญอร่อยมากทุกคน โอ้โห สาลิกา เพิ่งเคยกินครั้งแรก เนื้อเยอะมากเลย อือหือ อืม มาทานด้วยกันค่ะ อันนี้จันทบุรีสี่นะ เดี๋ยวลองชิมให้ดูกันนะ นี่ อืม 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 อันนี้ไม่หวานมาก มันๆหน่อย ไม่ค่อยหวานมากนะ แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ลองจันทบุรีสิบแล้วกัน อืมสวยมาก จันทบุรีสิบจ้า อืม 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 หอม เหมือนมีชะนีอ่ะ จำไม่ได้ว่าผสมอะไรบ้างนะ อืม อร่อยอ่ะทุกคน เหมือนชะนีไข่เลย อืม ดี จันทบุรีสิบ โอเคค่ะ ทองฉัดย้อยค่ะ เดี๋ยวลองชิมมันสุดท้ายแล้วกันเนาะ เพราะว่าน่าจะคลิปน่าจะยาวไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะน้ำลายไหล อืม ดี เฮ้ยมันหอมมีเอกลักษณ์มากตัวนี้หอมมาก หอมแปลกๆอะทุกคนแต่ว่า มันอร่อยมาก เป็นครีมมี่เนาะ ใครที่ชอบแข็งกว่านี้ก็ได้แต่เราชอบแบบเนี้ย นิ่มพอดีกินอะเนี่ย บอกไม่ถูกอ่ะ เหมือนกินไข่เหมือนกันนะ มีความหวานหน่อยๆเนาะ เป็น creamy creamy เลยค่ะ อืม มาทานด้วยกันนะทุกคน อร่อยมาก ขออนุญาตทานก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กินบุฟเฟ่ต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทานน้ำกันที่ร้านนี้นะคะ Grandma the Garden เนาะ ก็เป็นร้านอ่าคาเฟ่ของทุเรียนสวนคุณยายนั่นแหละค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เต้งหนาวก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเต้งหนาว channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย